สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ รู้ไว้ ICT ช่วยครูได้นะครับ วันนี้แนะนำเว็บไซต์ที่ให้บริการเอาภาพพื้นหลังออกนะฮะ ชื่อว่า remove dot bg นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้โดยการพิมพ์ชื่อเว็บนะครับว่า remove dot bg นะครับ แล้วก็เตรียมภาพหรือรูปภาพของเรานะครับ เอาไว้ โดยเฉพาะรูปภาพที่เป็นรูปภาพบุคคลนะฮะ หากต้องการที่จะเอาภาพพื้นหลังออกนะครับ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ก็มาที่ Upload Image นะครับ ตรงนี้ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการฟรีนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ รูปภาพก็ควรที่จะเตรียมไว้ที่หน้าหน้าจอนะครับ หรือเดสก์ท็อป คลิกนะฮะ แล้วก็จะไป browse หารูปภาพนะฮะ เช่น รูปภาพนี้นะฮะ นะฮะพอเอาขึ้นมานะฮะ มันก็เอารูปพื้นหลังออกให้แล้วนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าพื้นหลังไม่มีแล้วนะครับ ไปดู original นะครับ คือตัวนี้นะฮะ ดั้งเดิม นี่คือ original นะครับ original นะฮะ เป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรง remove background ตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาที่ดาวน์โหลด รูปภาพนะฮะ นี่ก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเราเลยนะครับ คลิกตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้รูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังนะครับ เอาไปใช้ในการออกแบบปกต่างๆนะครับ ช่วงรู้ไว้ ICT ช่วยครูได้กับสน.เหลิมวันนี้นะครับ แนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า remove dot bg นะครับ เพื่อที่จะเอาภาพพื้นหลังออกนะครับ ติดตามนะครับกับ ICT ช่วยครูได้กับสน.เฉลิมชัยได้ใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ว่าจะนำเรื่องราวอะไรมาแนะนำนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ICT ที่นำมาใช้ในการออกแบบ หรือเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจนะครับ จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ